แดดร้อนร้อน เมื่อทินกรจะลับเหลี่ยมเมฆา ทอแสงเรื่องอารามช่างงามตา ในนภาสลับจับอัมพร แดดร้อนร้อน เมื่อทินกรจะลาโลกไปไกล ยามนี้จำต้องพรากจากดวงใจ ไกลแสนไกลสุดห่วงยอดดวงตา แต่ก่อนเคยคลอเคลียกัน ทุกวันคืนรื่นนุรา ต้องอยู่เดียวเปลี่ยววิญญา เหมือนดังนภาไร้ทินกรแดดร้อนร้อน หากทินกรจะลาโลกไปไกล ความรักเราคงอยู่คู่กันไป ในหัวใจคงอยู่คู่เชยชม แดดร้อนร้อน หมู่มวลพมรบิงลอยล่องตามลม คลอเคล้าพฤกษชาติชื่นเชยชม ชมสมตามอารมณ์ล่องเลยไป ลิ้วลมโชย กลิ่นพันไม้โปรยโรยร่วงห่วงอาลัย ยามสายันพลันพรากจากดวงใจ คอยแสงทองวันใหม่กลับคืนมา แต่ก่อนเคยคลอเคลียกัน ทุกวันคืนชื่นนุรา ต้องอยู่เดียวเปลี่ยววิญญา เหมือนดังนภาไร้ทินกรโอยามเย็น จบยามนี้เป็นเวลาสุดอาวรณ์ยามไร้ความสว่างห่างทินกร ยามรักจำจะจรจากกันไป
สำหรับการสร้างอุโบสถเงินหลังนี้ถือว่าเป็น สิ่งที่ สำคัญที่ก่อให้เกิดแรงบันดาลใจอันเกิดมาจากการที่ พระพุทธศาสนาในฐานะที่ เราชาวไทยได้นับถือนั้นมีสิ่งสำคัญที่อยู่มากมาย ปรากฏว่าวัดศรีสุพรรณแห่งนี้นอกจากมีวัดสร้างในสมัยกษัตริย์ราชวงศ์มังรายแล้วก็ยังมีภูมิปัญญาท้องถิ่นหัตถกรรมเครื่องเงินที่สืบทอดมาจากบรรพบุรุษมากกว่า ห้าร้อย ปี แต่ปรากฏมาปัจจุบันนี้กำลังสูญหายไปจากสังคม วัดตลอดจนถึงคณะสงฆ์ทั่วทั้งจังหวัดตลอดจนถึงมหาเถรสมาคมก็เห็นด้วยที่จะมีการปฏิสังขรณ์ อุโบสถหลังนี้เพื่อ เป็นสมบัติของ ชาวชุมชนที่ยั่งยืนสืบไปก็ อาศัยช่างภูมิปัญญาที่เหลือน้อยก็รวบรวมกันสร้างเป็นอุโบสถเงินหลังนี้ซึ่งเป็นหลังแรกที่ชาวบ้านคิดสร้างอาจจะเป็นหลังแรกของประเทศไทยหรือหลังแรกของโลกเพราะภูมิปัญญาเรามีอยู่ที่นี่ แต่สิ่งที่สำคัญเมื่อสร้างแล้ววัตถุประสงค์ที่สำคัญมีอยู่สามประการ ประการหนึ่งก็เพื่อจะ เป็นสถานที่เหมาะสมในการประดิษฐานของพระพุทธปาฏิหาริย์พระประธานอุโบสถนี้ห้าร้อยสิบหกปี แล้วก็ ประเด็นที่สองเพื่อ เป็นสัญลักษณ์ ที่จะสืบทอดภูมิปัญญาหัตถกรรมเครื่องเงินที่เหลือน้อยถึงแม้ช่างจะหมดไปจากชุมชนแต่อุโบสถในพระพุทธศาสนาหลังนี้จะอยู่คู่วัดคู่แผ่นดินห้าร้อยกว่าปีอย่างแน่นอน แล้วประเด็นที่สามที่สำคัญก็อยากจะให้เป็นสื่อสอนธรรมสำหรับคนที่มาเยี่ยมชมอุโบสถเงินหลังนี้จะได้ รู้คุณค่าพระพุทธศาสนาเพราะรายรอบกำแพงแก้ว ช่างเองก็สรรสร้างเป็นเวไนยสัตว์ สิบสองนักษัตริย์เราเองก็เกิดอยู่ในสิบสองนักษัตริย์แต่ว่ามาพบปะพระพุทธศาสนาโดยเฉพาะประเทศไทยนั้นถือว่าเป็นพุทธศาสนาที่ มากกว่า เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์มีมหาเถรสมาคมพุทธศาสนา ที่เจริญรุ่งเรืองก็เมื่อพบปะแล้วก็ต้องได้ธรรมะก็อยากจะหลุดพ้นก็ข้ามทะเลสีทันดร ผ่านลวดลายศิลปกรรมของอุโบสถทั้งเรื่องพระมหาชนกของพระเจ้าอยู่หัวสัตว์ป่าหิมพานต์ที่สำคัญที่สุดก็คือฉัตรเจ็ดหลังของอุโบสถนั้นเป็นเงินบริสุทธิ์ก็ถือว่าอริยทรัพย์เจ็ดโพชฌงค์เจ็ดถ้าเราคิดถ้าได้เห็นอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นบุญตาบุญใจตลอดถึงที่สำคัญก็คือเป็นแนวทางในการส่องชีวิตให้ได้รับธรรมะของพระพุทธองค์ก็จะมีความสุขความเจริญในฐานะที่เราเป็นพุทธศาสนิกชน ก็จะถือว่าเกิดมาไม่สูญเปล่าก็เป็นวัตถุประสงค์ที่สำคัญในการสร้างอุโบสถเงินหลังนี้